สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KONNON STORY อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เป็นปัญหาหนักใจในวงการ K-POP นั่นคือซาแซงแฟน หรือแฟนคลับที่ล้ำเส้นเข้ามารบกวนความเป็นส่วนตัวของศิลปิน ความคลั่งไคล้เหล่านี้ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ที่ทั้งศิลปินและแฟนคลับเองต้องเผชิญกับความไม่ปลอดภัย และวันนี้ศิลปินที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเรื่องซาแซงกัน นั่นคือ แทยอน
I love 너의 모든 것 내 전부인 너 우리는 영원 We are one.
แทยอนหรือคิมแทยอน เป็นนักร้องนักแสดงเกาหลีใต้ เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนา 1989 ในเมืองชอนจู จังหวัดชอนลาบูโด เธอเป็นที่รู้จักในฐานะหัวหน้าวงของวงเกิร์ลกรุ๊ป Girlsgeneration ของค่าย SM Entertainment วงนี้เปิดตัวเมื่อปี 2007 และกลายเป็นหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ K-POP และในปี 2015 แทยอนได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเต็มตัวด้วยอัลบั้ม I ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และทำให้เธอเป็นหนึ่งในศิลปินเดี่ยวหญิงที่โด่งดังที่สุดในวงการ K-POP เอาละเรามาเข้าเรื่องวันนี้กัน หลายคนอาจสงสัยว่าซาแซงคืออะไร ซาแซงเป็นคำที่มาจากภาษาเกาหลี หมายถึงแฟนคลับที่ล้ำเส้น เข้าไปรุกล้ำชีวิตส่วนตัวของศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นการสะกดรอยตาม ติดตามชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่การแอบขโมยข้อมูลส่วนตัว พฤติกรรมของซาแซงบางครั้งก็อันตรายถึงขั้นทำให้ศิลปินและทีมงานต้องเพิ่มมาตรการความปลอดภัยให้แน่นหนามากขึ้น สำหรับแทยอนนั้นเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่เผชิญหน้ากับซาแซงอยู่บ่อยครั้ง และทำให้เราได้เห็นความอันตรายของพฤติกรรมซาแซงได้อย่างชัดเจน โดยเราจะเริ่มพูดโดยเหตุการณ์ล่าสุดกันก่อนเลยเมื่อปีที่แล้ว 2023 แทยอนได้คัมแบ็กพร้อมมินิอัลบั้มชุดที่ 5 ที่ชื่อว่า 2X และจัดงาน fansign ในวันที่ 8 ธันวาคม 2023 เพื่อเฉลิมฉลองการปล่อยอัลบั้มใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นงาน fansign เดี่ยวครั้งแรกของเธอหลังจากปี 2019 ทำให้งานนี้มีความหมายพิเศษเป็นอย่างมาก แต่ในขณะที่งานนั้นกำลังดำเนินไป มีแฟนคลับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคิวที่ 49 เดินมาอย่างแปลกๆ และปาอัลบั้มใส่โต๊ะเสียงดัง พร้อมกับตะโกนขอเบอร์โทรศัพท์ของแทยอน สร้างความตื่นตระหนกในงานเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามทีมรักษาความปลอดภัยและผู้จัดการได้เข้าควบคุมสถานการณ์และพาตัวเขาออกไปอย่างรวดเร็ว แทยอนจับไมโครโฟนขึ้นมาและถามแฟนๆว่าทุกคนโอเคไหม แม้ว่าเธอจะรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก แต่เธอกลับให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของแฟนๆ แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยของเธอ แทยอนแนะนำให้แฟนๆเดินกลับบ้านอย่างเป็นกลุ่มเพื่อความปลอดภัย เพราะเธอกังวลว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นอีก หลังจบงาน แทยอนได้เปิดเผยผ่านแพลตฟอร์มบับเบิลอีกว่า
ฉันตั้งใจพยายามมากในการทำอัลบั้มนี้ แต่ฉันก็ไม่สามารถลืมได้เลย เรื่องการที่โยนมันต่อหน้าฉัน คนที่มาวันนี้คงตกใจกันหมด ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างระมัดระวัง ฉันรู้สึกแย่มาก ฉันคิดดูแล้วรู้สึกว่าไม่ควรจะปิดบังเรื่องนี้ ทุกคนควรรู้ไว้เพราะจะได้ระมัดระวังและเตรียมตัวกันได้
หลังจากแฟนๆโซเชียลได้ทราบข่าวนี้ ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆ เช่น
มันอันตรายมากแทยอนใส่คนอื่นจะทำยังไง หวังว่าจะมีการแจ้งตำรวจไว้ด้วย
แทยอนและแฟนๆคงตกใจกันมาก เรื่องนี้เกิดในงาน meeting ได้อย่างไร
สมัยนี้มันอันตราย ทุกคนต้องระมัดระวังตัว
ต้องปกป้องทั้งคู่ให้ได้
ข้อความเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งจากชาวเน็ตที่ได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานแฟนไซต์แม้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้อาจจะดูไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่หากชายคนดังกล่าวไม่ถูกหยุดได้อย่างทันท่วงที ก็อาจจะเกิดเหตุร้ายแรงที่เราไม่คาดคิดขึ้นได้ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แทยอนเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ เหตุการณ์นี้ทำให้เรานึกย้อนกลับไปในปี 2011 เหตุการณ์ที่แทยอนเกือบจะโดนฉุดกลางเวทีเลยทีเดียว ในวันที่ 17 เมษายน 2011 วง Girl Generation ได้ขึ้นแสดงในงาน Angel Pride Music Festival งานนี้จัดขึ้นที่ลานสเก็ตน้ำแข็ง Lotte World ในกรุงโซล พวกเธอกำลังแสดงเพลง Run Devil Run กันอยู่บนเวที ซึ่งในขณะที่การแสดงของพวกเธอนั้นดำเนินไปได้ประมาณ 3 นาที 20 วินาที ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะสวมกางเกงยีน เสื้อแจ็คเก็ตสีเทาสะพายกระเป๋า และใส่แว่นตาโผล่ขึ้นมาบนเวทีอย่างไม่คาดฝัน ชายคนนั้นเดินมุ่งตรงเข้าหาแทยอน จู่ๆก็จับมือเธอ และพยายามจะลากออกมาจากเวที สถานการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนแทยอนไม่ทันตั้งตัวและตกใจที่ถูกดึงตัวออกไป ไม่ต่างกันกับเหล่าแฟนคลับที่กำลังชมการแสดงสดอยู่ตอนนั้น แต่โชคดีที่พิธีกรในงานอย่างโอจองแทรีบวิ่งมาหยุดชายคนนั้นไว้ได้ทัน และตามมาด้วยซันนี่สมาชิกวงที่ยืนร้องเพลงอยู่ข้างๆรีบวิ่งตามมาช่วยโดยไม่ลังเล ทุกคนคงจะคิดสงสัยเหมือนกันใช่ไหมว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ในงานที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมากกว่า 100 คนอยู่ในสถานที่ ปัญหาที่หลายคนต่างตั้งคำถามคือทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่ทันสังเกตเห็นผู้ชายคนนี้ตั้งแต่แรก และถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นมีเจตนาร้ายหรืออาวุธอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ทันที แม้ว่าทีมงานและบริษัทผู้จัดงานจะถูกลงโทษหลังจากนั้น แต่ก็เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่สามารถจบลงด้วยการลงโทษเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ทำให้แฟนๆและสาธารณชนยิ่งตกใจขึ้นคือ การที่พิธีกรและซันนี่ต้องเป็นคนวิ่งเข้ามาหยุดชายคนนั้นด้วยตัวเอง ทั้งที่ควรเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยซะด้วยซ้ำแม้ว่าชายผู้ก่อเหตุนั้นจะถูกพาตัวออกจากเวทีโดยเร็ว และไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุ หรือเหตุผลที่เขาทำเช่นนั้น แต่คาดว่าเขาอาจจะเป็นแฟนคลับที่หลงใหลในตัวศิลปินอย่างมากจนสูญเสียความควบคุมตัวเอง และถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เลวร้ายถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกาย หรือส่งผลกระทบต่อการแสดง แต่ความจริงที่ว่าแทยอนถูกจับมือและพยายามจะลักพาตัวในที่สาธารณะเช่นนี้ เป็นเรื่องที่แฟนๆ ไม่อาจจะยอมรับได้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนๆ รู้สึกภูมิใจในตัวแทยอนก็คือ แม้ว่าเธอจะตกใจกับเหตุการณ์นี้อย่างมาก แต่เธอก็กลับไปยืนยังตำแหน่งเดิม และแสดงเพลงพูดและจี้ต่อไปจนจบงานได้อย่างสมบูรณ์ แฟนๆ ต่างยกย่องเธอว่า เธอนั้นสมกับเป็นแทยอนจริงๆ หลังจากเหตุการณ์นี้ชาวเน็ตและแฟนคลับต่างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรักษาความปลอดภัยที่หละหลวม หลายคนตั้งคำถามว่า
เจ้าหน้าที่ทำอะไรกันอยู่ตอนที่ชายคนนั้นขึ้นไปบนเวทีทั้งที่งานใหญ่เช่นนี้ควรมีการเตรียมความพร้อมมากกว่านี้
นอกจากนี้โอจองแทยังได้รับความชื่นชมอย่างมากที่เป็นคนแรกที่วิ่งเข้าไปหยุดสถานการณ์ได้ทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ในเหตุการณ์วันนั้นอย่างไม่คาดคิด แม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นบทเรียนให้กับวงการ kpop ว่าการรักษาความปลอดภัยของศิลปินนั้นสำคัญมาก การทำงานอย่างมืออาชีพของแทยอนและทีมงานทำให้สถานการณ์นี้ผ่านไปได้อย่างราบรื่น แต่ก็ทิ้งไว้ถึงความตื่นตระหนกและคำถามมากมายเกี่ยวกับมาตรการความรักษาความปลอดภัยของศิลปินในอนาคต พฤติกรรมของซาแซงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในงานคอนเสิร์ตหรืองานแฟนไซต์เท่านั้น ถ้าคุณคิดว่าเหตุการณ์ที่ผมเล่าไปนั้นดูเหมือนจะมีความปลอดภัยที่หละหลวมและสะเพร่าแล้วก็มาฟังเรื่องราวนี้กันต่อครับ ถัดมาในปี 2017 ที่สนามบินจาการ์ตา แทยอนเคยถูกซาแซงในอินโดนั้น ถึงขั้นลวนลามสัมผัสตัวเธอเลยทีเดียว ในวันที่ 18 สิงหาคม 2017 ในระหว่างที่เธอเดินทางมาที่ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อจะเข้าร่วมงานการนับถอยหลังการแข่งขันเอเชียนเกม 2018 ณ ที่สนามบินจาการ์ตา เธอต้องพบกับเหตุการณ์และสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เมื่อฝูงชนเหล่าแฟนคลับที่ดูจะกระตือรือร้นเป็นพิเศษ ได้พุ่งเข้ามาหาเธอ แทยอนนั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยเหล่าแฟนๆ ที่ดูจะไม่ค่อยมีความเกรงใจเธอสักเท่าไหร่ สถานการณ์นั้นเบียดเสียดและแออัดอย่างมาก ได้มีแฟนคลับที่ไม่หวังดี คุกคามแทยอนด้วยการสัมผัสร่างกายของเธอไม่ว่าจะเป็นที่ก้นหรือหน้าอก จนเธอนั้นรู้สึกกดดันและทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ตรงหน้า จนล้มลงไปกับพื้นและร้องไห้ เหตุการณ์ความวุ่นวายในสนามบินกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ เนื่องจากแฟนคลับต่างไม่พอใจที่เห็นแทยอนได้รับอันตรายและทุกข์ใจขนาดนี้ ในวิดีโอยังแสดงให้เห็นถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ที่ต้องคอยหยุดและดึงแฟนคลับที่ก้าวร้าวออกไปตลอดเวลา นอกจากนี้เหล่าแฟนคลับที่ไม่หวังดีเหล่านั้นในวิดีโอยังทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จากการยกแทยอนขึ้นกลางความวุ่นวาย ถึงแม้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอาจจะคิดและมีเจตนาดีที่ต้องการให้เธอปลอดภัย แต่แฟนๆกลับไม่พอใจในการกระทำแบบนั้น นี่เป็นคอมเมนต์บางส่วน
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ยกเธอขึ้นเหมือนกับมันฝรั่งนั่นคือทำเกินไปจริงๆ
ฉันเข้าใจว่าเขามีเจตนาดี แต่การถูกยกขึ้นโดยคนแปลกหน้าแบบนั้นในช่วงเวลาที่ตื่นตระหนกจากคนที่แห่กันมาผลักและสัมผัสเธอจะทำให้เธอรู้สึกวิตกกังวลแค่ไหน
หลายชั่วโมงต่อมา แทยอนได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมถึงเหตุการณ์ดังกล่าว
ที่สนามบินจาการ์ตา มีผู้คนจำนวนมากมาเบียดเสียดกัน ทำให้เท้าและร่างกายของฉันพันกัน จนเกิดสถานการณ์ที่อันตรายจริงๆ ฉันล้มลงกับพื้นตัวสั่นและน้ำตาไหลไม่หยุด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท้องถิ่น คงเห็นว่าสถานการณ์อันตราย เขาจึงยกฉันขึ้นจากด้านหลัง ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกตกใจและสับสนมาก สถานการณ์ที่มีการสัมผัสร่างกายของฉันจากด้านหลังและด้านข้างทำให้ฉันรู้สึกเครียดอย่างมาก ในกลุ่มคนที่รอฉันก็มีคนล้มลงและได้รับบาดเจ็บเช่นกันทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีอย่างมาก แม้ว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ก้นและหน้าอกก็โดนสัมผัสกระแทกและดึงอยู่ตลอด ความรู้สึกนี้ทำให้ฉันรู้สึกตกใจ และไม่สามารถควบคุมสติได้ ฉันจึงไม่สามารถมาถึงจาการ์ตาในภาพลักษณ์ที่ดีได้ ฉันรู้สึกน่ากับแฟนๆที่รออยู่ และขอให้ช่วยรักษาความเป็นระเบียบ เพื่อไม่ให้ใครต้องได้รับความบาดเจ็บ เรามีแฟนๆที่เต็มไปด้วยความรัก ความเอาใจใส่ และมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่าคนอื่นๆ
นี่เป็นข้อความที่เธอได้โพสต์ลงอินสตาแกรมหลังจากเหตุการณ์นั้น ในโพสต์อินสตาแกรมของแทยอน ก็มีความคิดเห็นมากมายจากชาวเน็ตอินโดนีเซีย พวกเธอได้กล่าวว่า
ขอโทษจริงๆ ขออภัยแทนพวกเขาด้วย หวังว่าเธอจะไม่เกลียดอินโดนีเซีย
เราจะทำให้แน่ใจว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
หวังว่าเธอจะไม่กลัวที่จะมาอินโดนีเซีย
SM Entertainment ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เนื่องจากบรรยากาศที่วุ่นวายในสนามบินที่อินโดนีเซีย แทยอนรู้สึกตกใจอย่างมาก แต่ตอนนี้เธอผ่อนคลายแล้ว แทยอนกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของแฟนคลับมากกว่าของตัวเอง เนื่องจากมีคนจำนวนมากที่สนามบิน นอกจากนี้เราขอโทษสำหรับความบกพร่องในด้านการรักษาความปลอดภัยที่สนามบิน เราจะทำงานเพื่อให้มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นในอนาคต และปกป้องไม่ให้มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอีก เราจะให้ความสำคัญความปลอดภัยของศิลปินของพวกเรามากขึ้นในอนาคต และรับรองว่าจะมีมาตรการป้องกันความปลอดภัย ลงชื่อโดย SM Entertainment การเป็นศิลปินไอดอลมีด้านที่สวยงาม แต่ความรักจากแฟนๆ ต้องอยู่ในกรอบที่เหมาะสม การที่แฟนคลับล้ำเข้าเส้นเข้ามาในชีวิตส่วนตัวเช่นนี้ ไม่ใช่การแสดงความรัก แต่เป็นการทำลายทั้งตัวศิลปินและแฟนคลับคนอื่นๆ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจถึงความสำคัญของการเคารพความเป็นส่วนตัวของศิลปินมากขึ้น และหากใครเจอเหตุการณ์ที่ไม่ปกติในงานแฟนมิทติ้งหรืองานคอนเสิร์ต ควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
친구들은 말하죠. 정말 너는 정말 못 말려. 바보. 하지만 그댈 보는 난.